เยอะๆชัวร์
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราไปพายเรือมาเราก็มาที่แสงอรุณ
หิวมากแสงอรุณ แสงอรุณเดี๋ยวมีเกสต์เฮาส์ด้วยนะคะ มีแบบ
ครับผมครับ
โฮมสเตย์ด้วย แล้วก็มีซีฟู้ดสดๆ
วิวสวยมากทุกคน
แล้วก็วิวสวยอาหารน่ากินมาก
ว้าว
นี่ปลาสามรส
Das große Fressen.
ปลา น้ำเต็มโอ้ bird eye view เลยว่าสวย โอ้งามจริง สวยมากค่ะ เดี๋ยวบอก next time บอก monkey red monkey tour จ้า
Ja.
Why not นะ After alcohol red monkey tour
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม MY PELAY นะครับ ผมจะพาป๊าป๊าหมาม้าของสเตฟานไปเที่ยวพายเรือที่เกาะช้างนะครับทุกคน นี่เรากำลังเดินไปเพื่อจะขึ้นเรือนะฮะ ว้าวถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับ อยู่ที่สลักคอก ว้าวป๊าป๊า โอเค
เอื่อยถอด มาเร็ว
สี่คนครับ
ขอป้าป้ามา
ว้าว
ป้าป้า quick
ป๊าป๊า quick quick <laughs> ได้อยู่
เล่น ได้ปะ ที่จริง หรือว่าเธอนางกับมาม่าเอ่ย
ได้แล้วเดี๋ยว
แคนไหม
Du schmeißt uns nicht um.
<laughs>
ขยับไปทางนู้นเป้ขยับไป
โอเค
โอเค
เอ้ ป๊าป๊า
We
บรรยากาศนะครับทุกคน
take Stefan ป้าป้ามามา go นี่
ว้าว
Oh, thank you.
ไอศครีม
เอาน้ำให้เพิ่นน้ำ
นี่
ป๊าป๊า <laughs> ก่อนจะไปแล้วก็กินไอติมเย็นๆก่อนนะฮะทุกคน
อร่อยค่ะ
<laughs>
I have bag.
มาถือให้ นาทิ ตาก็
Ich muss gerade noch Bilder machen.
อ้าวกินเลย
โอเคอร่อยมากครับ อ้าวไปเลยเป็นไง
บรรยากาศดีมากเลย
อยู่เกาะช้างตั้งเกือบ10 ปียังมาแต่ตกปลาแต่ไม่เคยมาลงเรือ
อ๋อไม่เคยมานั่งเรือเลย
ค่ะ อยู่ตั้งแต่โอ้ยโควิดก็ไม่ได้มาลงอะ แต่มาตกปลาอยู่นะที่นี่ตกปลาเอาใส่ถุงนี่แหละไปใส่ มาม่าป๊าป๊าโอเคไหม มาม่าป๊าป๊าสเตฟาน
Hallo Stefan.
Hello Stefan, we make video for Stefan.
ฮัลโหลสเตฟาน
ไม่ได้แจวเขาเลยเหรอ
Stefan.
แจวมั้งป่ะ เดี๋ยวกี่เที่ยวไหม สี
โอ้
หัว
ว้าว so nice.
ดูหัวเข้าเหมือนกันเลย
โอ้สีเที่ยว รวยแล้วรวยแล้ว This fishing man
Yes.
สวย
สีมาแล้วอยู่ที่บ้านอ่ะ
เอากินน้ำแล้วครับโอเค เกือบไม่ได้นะครับฝนจะตกเผอิญฝนบอกหยุดก่อน หยุดให้เรา <laughs> หยุดให้เราไปก่อน นี่เหรอคะ
สงกรานต์ตั้งปีใหม่
First time yeah.
ไม่ แรงงานเยอะไหมคะเนี่ย
แรงงานไม่เยอะ
เขาไม่รู้หรือเปล่า
<laughs> โรแมนติก
รู้เขาไปเที่ยวอื่นกันหมด
อันนี้มีกี่ลำคะที่ทำอย่างเงี้ย
มีอยู่9 ลำ
โอเค ช่วงเดือนไหนคะมันทำไม่ได้เลย
ก็หน้าฝนนะ
หน้าฝนเนาะใช่
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนหน้าแล้วนะมิถุนาเนี่ยพฤษภามิถุนาเนี่ยก็เริ่ม
เริ่มหยุดกี่เดือนคะหยุดประมาณ
ก็ 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย
อ๋อโอเค
ก็มันก็ทำเรื่อยๆวันไหนฝนไม่ตกก็แจวได้
เดี๋ยวอ๋อ
แล้วที่ว่าแจวไม่ได้คือฝนมันตกไง
ฝนตก
อ๋อ มีนักท่องเที่ยวด้วยเหรอ
อือฮึ
ตกปลา
อันนี้ก็มา โบแมนตัวนั้น
อ๋อ เพิ่นมาตกปลา
โบแมนน้องนั่นจ้ะ
บ่รู้
น่าจะวางอวนปูได้เยอะเนาะค่ะ
ต้องไปข้างนอกอ่ะ
อ๋อมันไม่ชอบอยู่ในป่าโกงกาง
ไม่ก็อันนี้เนี่ยวางไม่ได้นะนี้ไม่ให้วาง
อ๋อ
ในนี้มันเป็นเขต
เขตอนุรักษ์
เอาละ
แต่ว่ามาตกปลาอะไรได้ไหมคะ
ได้ตกปลาอะไรได้
เช่าคายักเนี่ยเนาะ
ชาวขยักมาชาวตกปลาอะไรได้
โอ้โห มาจิ ที่นี่คายักลำเท่าไหร่คะเช่า
โอ้เขาพายออกมาหัวละ100นะแต่เช่าเป็นวันเงี้ยแล้วไม่รู้เขาเก็บวันเท่าไหร่ผมไม่รู้
ค่ะ โอ้นี่ตกปลาอะไรคะ
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกอ๋อ
ติดอะไรเอาหมดเลย
ปลาดุกปกติมันกินกุ้งไหมกุ้งหรือปลาหมึก
กุ้งอะไรกินทั้งนั้นกุ้ง
เอ้าเหรอ
อะไรก็กิน กุ้งหมึกอะไรเงี้ย
โอ้ยเป้เดี๋ยวมือไหนเข้ามา อันนี้ ส่วนมากจะไปตกตามสะพานไง
อ๋อ
ช่วงนี้ทำงานก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่แต่
ไม่มีเวลาใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ไปพักเถอะ
เดี๋ยวเลือกตั้งเนี่ยได้หยุดแน่
เออ
หยุด โอ
ไม่มีแพ้ไม่ไป
โอ
ปากอ่าวมันสวยข้นาดนี้เลยเหรอ
หมด เดี๋ยวออกอ่าวจะสวยเนี่ย
ว้าว เริ่มสวยขึ้นมาแล้วทุกคน
มันเริ่มสวยมันสวยอยู่แล้ว โอ้นี่เป็นเนินทรายเลยเหรอคะ
สันดอน
สันดอนโอ้หอยไอ้นี่น่าเยอะเนาะ หอยเสียบอ่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ หอยดำๆอ่ะหอยทานอ่ะ
ไม่อะหอยทากไม่มีอะ
อ้าว
จะมีเป็นพวกหอยแครงอะไรพวกนี้
โอ้นู่นก้อนหนึ่งลำ
นวดสะพานที่น้องมาตกปลานู่นน่ะ
ใช่ค่ะนู่นอ่ะ
ตรงนู้นน่ะที่มาตกปลา
Beautiful bird eye view เลย
Beautiful. And so quiet.
<laughs>
ตกไว้
<laughs>
น่าส่งไป
Ah,
Last night finished work 5 o'clock every day.
in the morning.
Oh. <laughs>
<laughs>
โอ้
Oh, Butterkraut.
โอ้
ประมาณ
ไป โอ้สวยเนาะเป้
อืม ยังไม่มาหรอกคน น่าจะไปนู่น
ใจสวยตั้งธันวามกรา
ธันวามกรา
น้ำ จะเต็มอ่าวแล้วลมเย็นทั้งวันเลย
ใช่แล้วมันสวยไหมโอเค
สวยนะ
อย่าลืมนะคะทุกๆคนทำคลิปยาวๆลงไป ทุกๆคนต้องมาเที่ยวประมาณ ธันวา มกราสวย นาทิตาก็จะมาอีกนะคะแต่ช่วงนั้นงานเยอะมาก
ต้อง แหวกงานมาแล้วอย่างนั้น
มาได้อยู่
ทิ้งงานไม่ได้นะ
ไม่มาได้อยู่เพราะว่ามันก็ไม่ได้นานเนาะแบบขับรถมาจากหาดทรายขาว
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่หาดทรายขาวค่ะ
อยู่ตรงหาดทรายขาวนั่นเองเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่ตรงนี้ไกลนิดเดียวนะ
ปากอ่าว น้ำเต็มโอ้ bird eye view เลยว่าสวย โอ้งามจริง สวยมากค่ะ เดี๋ยวบอก next time บอก monkey red monkey tour yeah
Yeah.
why not นะ After alcohol red monkey tour. <laughs>
<laughs> Then you are fit in the evening.
Yeah, fishing, do this is fun.
Red Salami tour.
Salami. Yeah, fisherman. I come fishing with Pele here before, but no fish
No fish.
because water low.
Oh.
ตอนนั้นน้ำมันเห็น Now water high, maybe one day come. <laughs> A election, 2 day off, no alcohol, not allowed sell alcohol. ว้าว สวย อันนี้น่าจะไปทัวร์ด้วยเนาะเนี่ย
มีเขาก็มีจัดทัวร์ ตกปลาอะไรก็มีนะ
อ๋อ ปกติเขามาถึงนี่อ้อมใช่ไหม
ครับ
ไปนู่นมันได้ไหมปกติ
ไม่ก็ไม่ได้คือนั่งไปได้นะแต่เขากำหนดให้แจวแค่นี้
Noch wieder im Kopf
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นทาง
อันนั้นออกทะเลใหญ่นะ
ออกทะเลแล้วตรงนี้เขาเอารถเข้ามาตรงไหนคะเนี่ย
นี่ไงเขา ลงสะพานนี้ไง
ข้ามเรือเหรอคะไปนู่นเหรอ
ไหนตรง
I see on YouTube.
Yeah. The water is not so warm in Italy.
Yeah, oh, I see. You know they have Red Monkey Tour. โอ้โห นี่นะคะ
ใกล้จะถึงแล้ว
ปกติเรือเขาขึ้นซื้อ
เป็นหมู่บ้านชาวประมง
กุ้งกับปลาหมึกที่ไหน เขาแช่แข็งไว้นะคะทำไมจอดเยอะจัง
ไม่ออกนี่มันเรียกน้ำเสียไงคือน้ำ
นั่นไงว่าเราไปตกน้ำนิ่งว่าแล้ว
นิ่ง น้ำเสียน้ำไม่เน่าแต่บ้านเราเรียกน้ำเสีย
ว่า
คือมันไม่
ไม่ได้ระวัง
น้ำไม่กินไม่ได้
โอเค
ปลาไม่ได้ของอะ
ถึงแล้วครับทุกคน
แต่พูดน้ำเสียดีนักท่องเที่ยวเขางงอ่ะ
อ่า
รู้ว่าน้ำมันเน่าน้ำมัน
ไม่น้ำรู้ไปตกปลาเมื่อวานว่า
ประมงเขารู้เพราะเขาก็อยู่นี่
ไม่ได้ปลาเลย
น้ำเสีย
ใช่
โอเค
มันกี่วันคะประมาณกี่วัน
3-4 วันเอง
อ๋อ
4 วันก็เริ่มดีแล้ว
เดี๋ยวจะได้มาตก
ฮึบ อ่า
เดี๋ยวนะ
ถ้าน้ำมันไม่ค่อยเดินปลามันแม่น
ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หยุดแบบนี้
ถึงแล้ว
Muss ich jetzt ja nicht sein, die
ขวดน้ำครับ
เอานี่
aussteigen.
น้ำครับพี่
โอ้
Ich probiere mal.
Fish sauce with rice. That one only you eat with อันนั้นให้มาม่า
Sauer ist die.
No salty for fried rice.
โอเค
มาเนี่ยใกล้ๆ
ว้าว
Very good. You like fried vegetable.
อีกอันหนึ่งไว้ตรงนู้น
Yummy yummy. เดี๋ยวค่อยตักไป โอ้เทมปุระ
Ist ja fertig.
This is mama
ครับ
Oh, Tempura.
sauce for tempura.
อ่า
Oh.
อ่า
Look good.
Fried rice.
And fried rice ตรงนี้เลยครับ โอ้
Mama want sweet and sour ไหม Chicken I order.
ว้าว
No, it's okay, sir.
ดูโอเคนะ
Yeah.
Sure.
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราไปพายเรือมาเราก็มาที่แสงอรุณ
หิวมากแสงอรุณ แสงอรุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเกสต์เฮาส์ด้วยนะคะ มีแบบ
ครับผมครับ
โฮมสเตย์ด้วย แล้วก็มีซีฟู้ดสดๆ
วิวสวยมากทุกคน
แล้วก็วิวสวยอาหารน่ากินมาก
ว้าว
นี่ปลาสามรส
Das große Fressen.
ข้าวผัด ผัดผัก ต้มยำ
อันนี้เป็นผักรวม
เดี๋ยว I do.
ข้าวผัดต้มยำ
Oh yeah.
เทมปุระ ปลาสามรส เย้ <laughs> Very good เอาเลยป๊าป๊ามาม่า
นี่เจอนี่
Yep.
เดี๋ยวคิดนะ